โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่ในช่อง TNP GAME นะครับแล้ววันนี้เราอยู่เกม ดัมมี่เเลนด์ นะครับทุกคนก็ ห้า เอ็ม เดิมนะครับ ปั่นสล็อตเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมคือกิจกรรมหรือเปล่า ไม่ มีแต่อันเดิมๆนะครับ อืมเฮ้ย มีซื้อฟรีเกมใหม่นะครับ แต่ว่าทุนเรามาน้อยนะ ไม่อยากซื้อเลย ถ้าซื้อไปกลัวมันมีน้อยอ่ะ มันเบ็ดมันน้อยอ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะครับทุกคน ครับ ไปเล่นอะไรดี อืม เล่นเกมใหม่นี่แล้วกันนะครับ ยอมรับเลยว่าติดนะครับ ติดใจ ไม่ได้ติดใจหรอก ไม่ได้ติดใจที่มันแตกครับ แต่ว่ารูปแบบเกมมันทำออกมาน่าเล่นดีนะครับ ไม่ให้กูซื้อร้อยล้านหา มีตังถึงมั้ง เบ็ดสี่หมื่นพอนะครับ ไม่ซื้อนะ แต่ถ้ามันจ่ายมาอาจจะซื้อนะครับ เขาเรียกว่าเล่นดูสถานการณ์นะครับทุกคน
Club. Diamond. One pair. Eight.
ผมไม่จ่ายเลยอะพี่
Eight. Eight. One pair.
อันนี้เบ็ดแค่สี่หมื่นเอง พี่ก็ไหลแบบไหลให้มันเว่อร์ๆไปเลยก็ได้นะ เพราะถ้ามันจ่ายจริงๆก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว มันไม่ได้พุ่งไปสองพันล้านอยู่แล้ว
Club.
อ้าวมาแล้ว โอเค ตอนแรกเรามีห้านะ
One pair.
มาดูกันว่า เราจะได้กำไรไหม
One pair. One pair. Double. Nine. Double. One pair. Double. Four kinds. One pair. Triple. Nine.
หืม
Triple.
อุ้ยไหลไหม เนี่ยอุ้ยไหล
Three four times. Four times.
อุ้ยไหลเลยอะฮึบน่าแค่ครั้งเดียวกูจะรู้กัน
Diamond. Ace. Club. Eight. One pair. Double.
สวย
One pair. Double.
สวย
One pair. Double.
ไหลไปไหลไปอีก
One pair. Triple.
ไหลอีกไหลอีกน้อง ได้อยู่ดีวันหนึ่ง
One pair. Nine. Heart. Double. Queen. Double. Nine.
สวยดิ
Double.
ฝั่งนี้ฝั่งเดิม โอ้โห
Spade. Eight. Club. Four kinds. Nine.
สวย
Double.
โอ้โห สองกับเจ็ด จะลุก
Diamond. Heart. One pair. Ace.
อืม ได้มาทั้งหมด สองล้านสาม เท่าทุน
Nine.
กับทุนเดิมนะ
Club.
ซื้อย้ำแม่งเลย สี่ล้านเนี่ย เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันเข้าไปสี่หมื่นนี่ แย่เลยอย่างงี้ ไม่เอาดีกว่า
Four kinds. Ace. One pair. Diamond. Diamond. Queen. Nine. One pair. Nine. Three kinds.
ไม่ใช่
One pair. Queen.
มา มาอีก
Nine.
สวย อีกดีมาอีกดิ
Three kinds. Spade. Diamond. Nine. Ace. King. Club. Club. Three kinds. Eight. Nine. Ace. Heart. Spade. Club. Heart. Queen.
ไปแบบเงียบๆนะครับทุกคน
Spade. Nine.
มันจะจ่ายหรือเปล่า
Heart. One pair.
มาดูกันอีกทีนะ
Four kinds. Three kinds. Three kinds.
ดูกันอีกทีนะ
Three kinds.
ดูไปเลย
One pair.
ดูไปยาวๆดูไปอีก
Three kinds.
ขอดูอีกได้ปะ
Spade. Club.
ดูไปดิ
Big win!
อืม
Three kinds. Nine. Jack. Nine. Spade. Ace. Eight. One pair.
โอ้โห ไม่ไหล จะไปครับทุกคนเผื่อมันไหลแบบเมื่อกี้อีก
Diamond. Club. One pair. Diamond. One pair.
เนี่ยแบบเนี้ยโอ้โห ไม่น่าทักเลยเว้ย
Diamond. Club. Heart.
ขอแบบพุ่งทีเดียวขึ้นไปยี่สิบเลยได้ปะ อืมแย่จัด นึกว่าแบบ ก่อนทีสุดท้ายแล้วฟรีจะมานะ ฟรีไม่มา มาทุกคนมาเอาโค้ดกันดีกว่านะครับ เฮ้ยผมลืมคัดลอกโค้ดมาอีกแล้วว่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับทุกคน โค้ดมีอายุสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับก็ถ้ามันหมดอายุแล้วเราใส่กันไม่ได้ก็ อย่าบ่นเด้อ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ